นี่ก็เป็นการสีเทียนด้วยค่ะ สีเทียนเทียนแท้นะคะ ตัวนี้นะคะแม่นบอกคุณยาย ขี้ผึ้งแท้นะคะขี้ผึ้งแท้นะคะ ตัวนี้ กำลังจะกลับครับมาตามเหรอ คิดถึงแล้วเหรอ ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
กันได้ได้กระสอบหนึ่ง
อันนี้ก็ยายตั้มนะคะ
ห้ากระลับไปอิ่วเอ็ดเจ็ดห้าเบิร์ด
อันนี้ก็คนจับเทียนนะจ๊ะ
เออกันเลือกไว้ไว้ละเขต
สวัสดีค่ะยายตั้ม <laughs> เหมือนว่า
ค้านเห็นกันไม่ได้กำลังเกี่ยว
อันนี้ยายปู่นะคะกำลังสีเทียนนะคะ
เชื่อระบอกเชื่อเชื่อเชื่อพาระบอก
บางคนก็สีสีไม่เป็นมันก็ขาดเนาะยายเนาะ
ยังไม่เชื่อมันที่ปนเด็กก็ไปค่ะ มันเป็น
ต้องคนมีฝีมือนะคะ
มี
ถึงจะสีได้นะคะ
ถ้ามันไม่ถามกันตะกี้มันถามกันนะ
อืม สีเป็นก็ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าสีไม่ได้ก็มันก็จะขาดนะคะ อันนี้นะคะ
กันเอาเว้นเข็นเบื้องกันเอาไว้เบื้อง
โอเคเราบยายปู
กระสอบนึงกันไว้แล้ว
เก่งมากค่ะ
บ้านนี้ละมันไม่เจ็บเอาแล้ว
ขอบคุณค่ะยายปู
โอ้คือจิ๋วกับข้าวบ้านอันนี้นะ
อืม อันนั้น อันนั้นน่ะ
สีงามอยู่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
กันเอาไปผู้เดียวมันไหนเอ็ดเรื่องงามน่ะ
อันนี้ก็คนที่ขางเทียนนะคะ
ยังไม่สีขาวๆเอาเมินถามกันไม่เอา
ปิ้งเทียนจ้า
กันอย่างนั้นแล้วแหละ
นะคะ
กันละมาแล้ว
ก่อนที่ก่อนที่เฮาจะเอาเทียนไปสีนะคะเฮาก็ต้องเอาเทียนมาปิ้งก่อนเนาะยายเนาะ
แม่โกละ แม่ เก็บแล้วบอก
ยายตรงนะคะ
ยาย
อันนี้นะคะ
แก้วหลาน
ขางให้มันอ่อนๆนะจ๊ะ
แก้วหลาน
ให้มันเนียนเนียนเนียนจ้า
เด็ดนมพาเบิดบ่เออ
อืม อันนี้ยายอิ่มนะจ๊ะ ยายอิ่มก็จะสีจะขางเทียนนะคะ
ขังแล้วเอาไว้แล้ว
ขางแล้วก็เอาไว้แล้วนะคะ
เออย่าแล้ว
ย่าแล้ว
เขาพอแล้วแล้วเอาไว้สิ
เขาพอแล้วนะคะ
เอา
พอแล้วบ่
พอแล้วได้หลายแล้วเด้สีเขาไปไว้ก่อนแล้วเด้เขาสีได้หลาย
จ้าอันนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะยายตง จ้า เดี๋ยวจะเอาลงเฟซ